สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชม เห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นยกเลิกทาสครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มีพระมหากษัตริย์ยืนอยู่นะและก็มีเหล่าทาสทางซ้ายทาสทางขวาครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพประวัติศาสตร์ของแผ่นแผ่นดินไทยครับ ที่พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านนี้ทรงยกเลิกทาสทั้งประเทศ ให้กลายเป็นคนไทยโดยอิสรภาพครับ พระองค์ท่านมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ สำหรับใบนี้นะผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบงค์หนึ่งร้อยรุ่นเลิศทาสใบนี้นะ ใครมีใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะมาดูเหรียญกันเลยนะ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท เหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สามหมื่นห้าพัน บาท อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อนฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้า ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รายละเอียดล่ะในตรงกลางเนื้อนะตรงกลาง เป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ เลขห้าเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขห้าอาราบิก ตรงกลางรูปพระราชวังข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยนะ พอพานจุดสอสลาจุด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ให้คุณผู้ชมสังเกตปีพศนะครับว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมโอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้ารับซื้อเหรียญละ สามหมื่นห้าพัน บาท รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพันจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะ สังเกตปีพศเลยนะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมเออชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นเก่านะ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ รายละเอียดล่ะอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ด้านแรกเป็นรอเก้า ด้านแรกเป็นรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองคุณผู้ชมครับ ตรงกลางแบงค์มีรอเก้าอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ ใครมีแบงค์หนึ่งร้อยใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามว่า พี่ครับวันนี้ผมยังไม่มีครับ ในอนาคตถ้าผมมีขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะที่วันนี้มีใบนี้แล้วนะ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับว่ามีแบงค์หนึ่งร้อยใบนี้ มีทั้งหมด กี่ใบครับ อ่ะมาต่อด้วยใบนี้นะ ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นยกเลิกทาสนะ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ ใครจะขายราคาให้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้าน และตรงตามที่จุดเลยนะ อ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกครับดูตรงนี้ก่อนนะ พญาครุฑเป็นสีแดงปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีน้ำเงินครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปพระมหากษัตริย์ครับ พระองค์ท่านใส่ชุดพระมหากษัตริย์เต็มเลยนะ พระองค์ท่านมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของพระองค์ท่านยืนอยู่นะ และก็มีเหล่าทาสทางซ้ายเหล่าทาสทางขวานะครับ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวไทยครับ ในวงกลมมีตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นอาราบิก หนึ่งร้อยบาทอาราบิกครับ อ่ะนี่คือด้านล่างนะ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทอาราบิกส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีแดงครับ ในวงกลมตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นอาราบิก ตรงนี้ล่ะเลขหกกับตัว J ครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจะต้องมีเลขหกกับตัว J จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ ตรงนี้ล่ะเป็นรูปนายหลวงรอเก้าครับ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวไทยครับ ตัวหนังสือหนึ่งร้อยบาทตัวหนังสือรัฐบาลไทยพญาครุฑเป็นสีแดงครับ ให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้นะตรงแถบตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเลขหนึ่งร้อยบาทอาราบิกนะไล่นะ อ่าผมให้ดูนะ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทอาราบิกนะและก็ตราประจำตัวพระองค์ท่านตัวเลขหนึ่งร้อยบาทอาราบิกนะครับ ตรงนี้ล่ะเลขหกกับฉอชิงครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจะต้องมีเลขหกกับฉอชิง จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบงค์หนึ่งร้อยรุ่นยกเลิกทาสใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ